สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูต้นมะนาวนะคะ มะนาวออกลูกเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่บ้านของยายเฟื่องเด้อค่ะเนาะ ก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านกันนะคะเนาะ ค่ะ วันนี้ก็มาเดินลูกน้ำยุงลายนะคะ แล้วก็แวบเข้าสวนเนาะ <laughs> ก็จะเป็นมะนาวแป้นนะคะ มะนาวแป้น ลูกดกมากนะคะ ดูสิจ้ะ มีลูกดกจังเลยนะคะ ก็มีหลายต้นอยู่นะคะเนาะจ้ะ มีหลายต้นมากเลย กำลังดกนะคะ ก็ใช้งานได้บ้างแล้วก็มีนะคะจ้ะ ก็จะออกลูกเรียงรายนะคะ เต็มลำต้นเลยเนาะค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้ามะนาวเนาะ มะนาวตอนหน้าฝนนะคะเนาะ ก็จะออกลูกเยอะๆนะคะ เฟื่องก็มาสะออนนะคะ สะออนลูกมะนาวบ้านเขาเนาะ ก็เลยมาแอบถ่ายนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมจนจบนะคะ ก็สวัสดีขอบคุณค่ะ ทุกกำลังใจนะคะ